สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ โอ้โห
เอียงไปฝั่งนู้น
ดูครับ
ฝั่งนู้น
มือแม่ถนนยกเลยอ่ะ
น้ำฝั่งนี้มันแรง
เนี่ยน้ำ
น้ำป่าไหลหลากครับอำเภอบ้านกรวดครับ โอ้โห ดูครับ พายุอะไรนะ ฮะ พายุอะไรนะ
นาอึน
นะ
โนอึน
โนอื่น
โนอึนโนอึนครับ ดูครับ
เห็นนาอะไรเงี้ยแล้วก็เลยบอก
โอ
มานะ
โนอึน้
สุดจัดเลยพี่น้อง ดูครับ
ระวังไอ้ข้าง
ยิ่งกว่าหน้าบ้านผมอีกนะดูอ่ะ อู้อู้
พ่อตรงนี้เหมือนน้ำตกเลย
เหมือนน้ำตกเลยดูอ่ะ
น้ำมันแรงไง
น้ำมันไหลมาจากข้างบน
น้ำมาจากเขา
บนภูเขา
น้ำป่าไหลหลากที่เขาเรียก
ใช่ ตัวนี้เป็นน้ำป่าครับ เพราะว่า
น้ำป่า
ภูเขาเทือกเขาอยู่ฝั่งนี้ครับ ฝั่งเขมรครับ เทือกเขาอยู่นี่ เนี่ยเขาทำถนนใหม่ด้วยเนี่ย
ต้องไปเที่ยวน้ำตก
ใครที่เผลอลงไปข้างล่างเรียบร้อยเลยนะครับ
เรียบร้อย
โอ้เรียบร้อย
เรียบร้อย โอ
เฮ้ยดูฝั่งนี้พี่อิง
้ดูครับ ที่ไหนโดนบ้างครับ ที่ไหนโดน โนอึนถล่มบ้างครับ บ้านกวดโดนหนักเลยครับท่านผู้ชมครับ ดูครับ
ป้าฝนเป็นห่วงแม่กลัวไม่มีใครยกตู้ช่วยแม่ป้าฝน
นี่ครับ
ป้าฝนมาแบบ
โอ้โห
เป็นทะเล
เป็นทะเลเลยอ่ะดูอ่ะ ฝั่งซ้ายมือนี่ลึกนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะ ซ้ายมือเขาทำถนนใหม่นี่น่ากลัวมากครับ ผมไม่กล้าไป
นี่ไงนี่ไงทางมันขาดเนี่ย
อู้ดูอ่ะ
ขาดมาเลย
ดูน้ำป่าว่ะมาว่ะอู้ โอ้โห
ขาดมาเลยนั่นน่ะ
โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ เปิดไฟผ่ามาด้วยครับ ตรงนี้เส้น นิคมบ้านกรวดไปละหารทรายนะครับ ข้างหน้านี้จะไปละหารทรายครับ
กี่ปีแล้วพี่ฝนไม่ใช่จะ5-6 ปีบอก
เพิ่งเจอนะเนี่ยเพิ่งเจอเดี๋ย
ปีนั้นก็ท่วม
โอ้ไม่รู้ว่าทางนี้มันท่วมแบบนี้ไหม
ห้า
รู้อย่างนี้มาแล้วนี่
5-6 ปีแล้วเนาะ
ห้า
ที่มันท่วม
โอ้โห
โอ้ยเจ็บมองไหน
ต้องเบาๆครับ ต้องเบาๆครับขับเบาๆครับ
ห้าปีที่แล้วมันก็ท่วม
ไม่มีหน่วยงานไหนมาดูเลยครับตรงนี้ครับอันตรายมากครับ
มันไม่ท่วมเท่านี้เนาะตอนนั้นพี่ฝน
โอ้โห
ตอนนั้น ตอนนี้ท่วมแรงกว่าเนาะ
หนักเลยครับ หนักหน้าดูเลยครับ
นี่ไงหน่วยงานของมัน
อู้ สุดยอดเลยไหม
ไหลลงมา
อันนี้เดี๋ยวไปดูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กว่าน้ำท่วมเหมือนกัน ท่วมแค่ไหน
แม่บ่ได้มาแม่ฟ้าวแม่ลืมแม่ขอโทษ
โอ้ โนอึนไม่ธรรมดาครับโนอึนนี่
แม่ขอโทษลูกแม่ลืมเอาเอ็มมา
โนอึนพ่นพิษ พามาทำไมเนาะตาตาเนี่ย
ยายกับข้าเคี้ยปลาอยู่
โอ้ยเนาะ
ท่วมแล้ว
ตรงนี้ก็
ยังเห็นไฟที่สาม
ตรงนี้จะเป็นส่วนน้อยครับ
มิดบ้านนะ
ใคร
บ้านยายน้อยอะไรนี่
นี่
ดูมันมาว่ะน้ำป่าแล้วเนี่ย
น้ำป่าเนี่ยแหละถนน ทาง
โอ้หนุ่มไหลลงมาจากหนุ่มขาวผ่า
น้ำก็ไปเหลือ
โอ้โ
มือ
อะไรอ่ะ
ห
อาคาร
ไม่ธรรมดา
โอ้ย
แต่อาคารหนึ่งอาคารที่อยู่
<laughs>
แม่หนูมีนมเปรี้ยวนะ
กินนมเปรี้ยวก่อนนะ
นมเปรี้ยว
เอาให้น้องก่อน
นั่นน่ะ
โนอึนเป็นพิษ อ่วมหนักอำเภอบ้านกรวด <laughs> มาดูครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สายตรี2น้ำท่วมเหมือนกันครับ นี่ครับ งั้นเราเข้าไปดูกันหน่อย โอ้มันไม่มีทางระบายน้ำบ่พี่ฝน
ใช่มันตันเพราะว่าพวกเศษ
พี่ปยา
ไอ้
ปยา
ดินน่ะ เวลาดินฝนมันตกแล้วดินมันเข้าไปในร่อง
โนอึนเป็นพิษ
ไป เราอยู่ข้างบนนะ เดี๋ยวป้าลงมาเดี๋ยวป้า ลงไปแป๊บนึงดูน้องพี่อ้อ
มา
เดี๋ยวผมลงไปก่อน โอ้ ท่วมหมดเลยไหม อาย
เออใช่
ปิดกระจกด้วยเด้อ ท่วมหมดเลยครับ โอ้โห ยี่ ท่วมไหม ไหนท่อระบายน้ำมันไปทางไหน ที่ระบายน้ำอ่ะ ที่ระบายน้ำไปทางไหน
นู่นฝั่งนู้นพ่อ
มันตันบ่
ไม่
เดี๋ยวไปดูก่อน
มันไปไม่ได้ฝั่งนู้นข้างๆนู่นน่ะ
โอ้โห ใครบอกว่าน้ำท่วมเนี่ย
โอ้ย
อะไร เอกสารเราขึ้นอยู่ยัง
มันอยู่บนอันนี้อยู่
ฮะ
เรียบร้อย
เอียง
เครื่องปิ้นแล้ว
โอ้ยเอเอ้ยสีแล้วจะไปเอาขึ้นตรงมันก็เปื้อนแฟ้ม
เรือพวกไอ เศษใบไม้มันอุดตันครับ โอ้ ตายแล้วตายแล้ว อู้ ดูอ่ะ มิดขาผมเลยไหม อู้ คืออันตรายเลยเนี่ย ไหนมันระบายไปทางไหนวะ ฮะ ทางนู้นหรือเปล่า ทางนู้นไหมเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นครับไป ใช่ไหม น่าจะใช่นะ โอ้นี่ไง ท่อระบายน้ำมันตันนี่หว่าเดี๋ยวจัดการก่อน นี่ไงมันตันตรงนี้เองนี่ โอ้ นี่ไง มันตันตรงนี้มันเลยไหลช้าเนี่ย นี่ไง เออ พ่อแต่มันไหลช้าแหละ โอ้โห มันตันครับ ไป ต้องเอานี้ออกไหมบล็อกเนี่ย บล็อกนี้มันกั้นอะไรวะ เอ้ยแมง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  เหมือนรอยไม้ใครมาเปิดแล้วนี่ เอ้า ฮะสวัสดีครับ โอ้ไม่ได้มาดูป่ะ
ถูกแล้ว
ฮะ
ไหน
ไม่ได้มาดูตัวนี้ป่ะ
ผมเพิ่งมาเห็นเขาโทรบอกผมก็เลยมาดู
นี่ ตันนี่นี่ มันมาขังเมื่อกี้นี่ ไอ้บล็อกนี้ยกได้ไหม บล็อกอะไร
เหมือนเขาเอาอะไรมากั้นมานี่
เนี่ยกั้นไว้ทำไมเนี่ย
เดี๋ยว
ยกดูหน่อยดิ ยกบล็อกนี้ออกเลยมันจะได้ระบายออกเร็วๆหน่อย เออ โอ้
ทำไมมาปิดน้ำไว้ล่ะ
ปิดไว้ทำไมนี่ เออนี่ โอ้อย่างเร็วเลยไหม ใครมากั้นน้ำไว้วะ
ไม่เขาน่าจะปิดไม่ให้หมาเข้าอะไรเข้านี่แหละ
ใช่ไหม ดู แห้งหมดเลย <laughs> ข้าวเดียวเองไหม
ไปแล้ว
ไปในพริบตาเลย
โอ้
โอ้ตายตายตาย สมพ่อแต่มันท่วมเลยเว้ย ภายในพริบตาครับ ดูอะ เห็นผลทันตาเลยเห็นไหม แห้งตรงนี้แหละ ไม่ต้องยกตู้ยกอะไรแล้ว มันตันอยู่นี่
เปิดแล้ว
เดี๋ยวไปบอกก่อน นี่เห็นไหมแห้งหมดแล้วนี่ อย่างเร็วเลยเห็นไหม ทุกคน ไม่ต้องยกตู้แล้วเด้อ โอ
ใครเป็นคนมาเห็นพี่
้ ฮะ
ใครเป็นคนมาเห็น
ไม่รู้ฮะ ไม่ต้องยก
เนี่ยมันเขา
นี่ใครมากั้นในทางน้ำออกมันเลยท่วมนี่
ใครมาปิดรูไว้
ใครมาปิดรูไว้
ปิดหมาหรือเปล่า
นี่น้ำมันบกแล้วเนี่ยน้ำบกอย่างเร็วเลยนี่
ก็เอาเหล็กกั้นแล้วก็เอาอิฐบล็อกมาอุดไว้อะ
เออเอาอิฐบล็อกอุดไว้อีก
เปิดออกแล้วพี่
ไม่ต้องยก แห้งหมดเดี๋ยวนี้แหละ เนี่ยใครเอาอะไรมากั้นไว้อยู่นี่นี่
น่าจะปิดหมานั่นแหละ
ปิดหมาหรือเปล่า
ไม่ให้หมามันมุดเข้ามาหรือเปล่า
ใครเป็นคนมาปิดไว้อะ ไปอย่างเร็วเลยดู น้ำบกอย่างเร็วเลย <laughs> โอ้ ตายแล้ว
ก็ทำที่ระบายมาอุดไว้มันก็
ดูระดับน้ำอ่ะเมื่อกี้ไหมท่วมไหม ดูร่องรอยครับ นี่แค่ยกบล็อกตรงนั้นออกเอานั้นออกไปอย่างเร็วเลยฟูอะเลย เร็วมากเร็วมาก แห้งเลยเร็วมากเลย อึ๊บ ขึ้นไปดูว่ามันระบายไปทางไหน โอ้ไหลอย่างดีเลยครับที่นี่ จากเมื่อกี้ทำไมมัน ไม่น่าท่วมนะถ้าพูดถึงมันอยู่บนเนิน เห็นไหม น้ำไหลอย่างเร็วเลยครับ เนี่ย ดูน้ำไหลอย่างดีเลยเห็นไหมนี่ น้ำไหลเร็วมากครับไปแล้ว เดี๋ยวไปดูข้างในหน่อยดิบกเร็วไหม บกมาแล้วเห็นไหม แห้งหมดแล้ว
ไฟช็อต
ฮะ
ไฟช็อต
ไฟก็ช็อตแล้วเนาะอย่าเข้าไป
ไอ
ช็อตอะไร
เดี๋ยว
ไอ้นั่นไงมันมีปลั๊กคอมไอ้เน็ตประชารัฐอะมันอยู่
คอ ม
ไหน
ข้างล่าง
เปิดประตูหน่อยแน่กุญแจ
เข้าไปหาเรื่องแล้วนี่
ผมไม่มีกุญแจผมออกจากเว้นนี่แล้ว
ไหนไฟมันช็อตตรงไหน เมื่อกี้นะ
โต๊ะคอม
คอมประชารัฐน่ะพ่อ
มันดัง
ดังตับเลยเมื่อกี้
ไม่ดูดบ่
ไฟมันช็อตข้างในอ่ะน้ำมันเข้าปลั๊กแล้วมั้ง
ถ้าเราเอาปลั๊กตรงนั้นออกอะเอ๋ได้ไหม
ไม่ได้
คือคัทเอาท์ที่ฝนไฟนี่น่าจะเชื่อมกับห้องพยาห้องครัว
ไม่ต้องไปนี่หรอกให้เขามาดูดีกว่า เสี่ยงอันตรายดิ มันไม่ท่วมแล้วเพราะว่าเปิดออกไปแล้วเห็นไหมไปอย่างเร็วเลยน้ำอ่ะ น้ำมันอุดไว้ มันไม่ท่วมหรอกยังไงก็ไม่ท่วม เข้าไปก็เสี่ยงไม่ต้องเข้าหรอกเดี๋ยวไฟช็อต ปิดเลย
เอาไฟคือแมว
แมวอยู่ในถังแมวมันร้องอยู่ในถัง
ดูอ่ะน้ำแห้งอย่างเร็วเลย ไหลไปอย่างเร็วเลย
ชื่ออะไรวะ พี่
อ๋อลื่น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 
พี่กี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ ใครเอาอะไรไปอุดไว้ตรงนู่น นู่นน่ะทางระบายอ่ะ
อะไรไม่รู้เลย
พี่กี้ยืมกุญแจหน่อยค่ะ
ผมไม่มีกุญแจ
ดอกหน้าแม่ หน้าประตูมาด้วยกันได้หมดเลย
มันก็เลยท่วม
ดอกเดิมอ่ะ
ดูระบายน้ำเราเอาอีกบล็อกปิดไว้มันก็ท่วมแล้วเนาะ
พี่เมย์สวัสดีค่ะ
ใครเอาอะไรปิดไว้
ปิดบล็อกหมดแล้วปิดทางน้ำ
ปิดบล็อกแล้วไปปิด
เอา
ได้ต้องเป็นคัทเอาท์ที่
เล็กกั้นไว้
ตัว
มันก็เลยท่วมนี่ปกติมันไม่ท่วมนี่นี่
ไม่ใช่ใครเอาไปกั้นแมวกั้นหมาบอก
เออกันแมวกันมาแหละ
กั้นหมาค่ะนู่นเหล็กกั้นอ่ะ
ใช่
เออมันก็
มันก็เลยท่วมเลย
มันก็ท่วมผมว่าศูนย์เด็กมันน้ำไหลท่วมได้ยังไงหรอ
อย่าเข้าไปเด้อ
ก็เป็นนู่นศูนย์นา
หนูก็วิ่งน้ำบ้านหนูอยู่มันท่วม
โอ้ยไอ้นี่มาแล้วตกมา
ใครบอก
ไอเอ็มมันโทรไปบอก
ไหนเอ็มอยู่ไหนเลย
บอกให้มันรออยู่นี่ดิ
เอาก็มันก็เป็นคนมาเห็นน้ำท่วม
ไฟรั่วครับข้างในครับ
บอกให้มันรออยู่นี่ดิ
อย่าเสี่ยงเข้าไปครับ
สงสัยมันมาเปิดไฟเพราะมันเห็นน้ำท่วม มันโทรไปบอกผมก็พาขึ้นมา
มันอยู่ไหน
มันไม่มี เดี๋ยวพี่กลับไปที่เดียว
ไอ้
ที่ห้องครัวเหรอ
รบกวนให้บอยกุญแจมาให้พี่หน่อย
ทำยังไง กับไฟไม่มันต้องตัดไฟก่อน
กุญแจ กุญแจน้องอ่ะ
คนเอาไอ้คัดเอาลงแล้วเพราะว่ามันระเบิดเมื่อกี้
พอดี ไฟช็อตหมดเลย ไฟช็อตไฟโต๊ะสำรองอะไรช็อตหมดเลย
เออ ไอ้นั่นมันรู้เด็กมันรู้วิธีเด็ก ไอ้บอยอ่ะ
ไอ้น้อง
ไม่ต้องไปก็ได้
ไอ้บอยมันรู้ทำไมไอ้น้องมันไม่รู้อ่ะ
โอเคครับเดี๋ยว
พี่แกก็รู้
เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม